พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป. 4 การงานอาชีพ
การจัดกระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียนเป็นของใช้สำหรับใส่อุปกรณ์การเรียน เช่น สมุด หนังสือ ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด ซึ่งนักเรียนต้องนำไปโรงเรียน และนำกลับมาบ้านทุกวัน ถ้าจัดสมุดหนังสือตามตารางเรียน และแยกประเภทจัดเก็บให้ดี กระเป๋าจะไม่หนักมาก หยิบใช้อุปกรณ์การเรียนได้สะดวก และอุปกรณ์การเรียนไม่สูญหายนะครับ การจัดกระเป๋านักเรียนควรมีกระบวนการทำงานดังนี้ 1. วางแผนการทำงาน 1. กำหนดเป้าหมายในการจัดกระเป๋านักเรียน เพื่อให้กระเป๋านักเรียนไม่หนักมากเกินไป เพื่อให้มีสมุดหนังสือและอุปกรณ์การเรียนครบตามตารางเรียนในแต่ละวัน เพื่อให้หยิบใช้และเก็บได้ง่าย เพื่อป้องกันการสูญหาย 2. กำหนดวิธีการจัดเก็บกระเป๋านักเรียนโดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดูตารางเรียนประจำวัน 2. เตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียน 3. แยกประเภทหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียน 4. จัดเก็บหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียนลงในกระเป๋าอย่างละช่อง 2. ปฏิบัติงานตามแผน จัดกระเป๋านักเรียนตามแผนที่วางไว้ 3. ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูผลงานว่าเสร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ